ไอ้ตัวแสบเมื่อคืนไปไหนมาฮะ ตามหาทั้งคืนเลยเนี่ย ไปแอบอยู่ไหนมา บอกมาเดี๋ยวนี้นะ เร็วๆ
อะไรพ่อฮะใครไปแอบอยู่ไหนฮะ ก็อยู่บ้านทั้งคืนน่ะ ทำไมเหรอ บ้าหรือเปล่าเนี่ยนอนอยู่บ้านทั้งคืนเนี่ยโอ้โห
ไม่ต้องมาทำเป็นเนียนฮะเพิ่งกลับมาใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมพูดมาดีๆถ้างั้นไม่ต้องกิน ขนม ไม่ต้องกินเลยขนมอ่ะ
เออบอกก็ได้พ่องั้นขอ2 ห่อเลยนะวันเนี้ย นะโอเคไหม
ไม่ได้ไม่ต้องมาต่อรองเลยฮะทำผิดแล้วยังมีหน้ามาต่อรองอีกนะ นิสัยอ่ะนิสัยไม่ดีเลยทุกวันเนี่ย รู้ไหม
งั้นก็ไม่บอก ไม่ได้2 ห่อก็ไม่บอก ไปสืบเอาเองเลยพ่อไม่บอกหรอก
ได้งั้นมันไม่ต้องกินเลยสักห่อเลยอ่ะนะ อดสัก3 วันดีไหมขนมเนี่ย โอเคไหม ตามนั้นเนาะ
เออบอกก็ได้พ่อไปแค่หน้าปากซอยเองทำไมล่ะฮะ
แล้วทำไมมันไม่บอกแต่แรกล่ะฮะทำไมต้องให้เค้นเอาอะฮะนิสัยเนี่ยประจำเลยนะ เสือมาดูอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยชอบไหมเนี่ยฮะ
ไหนเอามาดูดิพ่อเอามาดูดิเอามาจับใกล้ๆหน่อยดิห่วย
ใจเย็นๆสิดูไปก่อนเดี๋ยวมันจะพังให้ดูไปก่อนชอบไหม
โถพ่อมันต้องสัมผัสก่อนดิดูแค่ตามันไม่รู้หรอกเร็วๆเอามาสัมผัสก่อนพ่อ อย่าลีลาเร็วๆ เอามาดูดิมันเป็นอะไร
ให้ทายว่ามันเป็นอะไรเนี่ยฮะทายดูดิ รู้ไหมเนี่ยเคยเห็นไหม
ตุ๊กแกใช่ไหมพ่อฮะใช่ไหม คุ้นๆอยู่นะใช่ไหม
ไม่รู้ให้ดูเอาเองไง ฮะ คุ้นไหม นี่ไง
ก็บอกว่าให้เอามาสัมผัสก่อนไงพ่อ มันจะรู้เลยแหละถ้าสัมผัสเนี่ยดูแค่ตามันไม่รู้ไงก็เอามือไปปิดไว้มันจะเห็นหรอ
ไม่ได้ปิดก็ให้เห็นอยู่นี่ไงเห็นนิดเดียวพอให้ทายไง ฮะ
ไม่เล่นด้วยนะพ่อนะ ถ้าไม่เอามาให้จับอ่ะไม่เล่นแล้วนะจะไปไหนก็ไปเถอะไป
ใจเย็นๆสิอย่าเพิ่งน้อยใจไปยังไม่ได้แก่เลย โอ้โหหัวก็ไม่ได้ล้านนี่
จะเอามาดีๆไหมพ่อฮะ ถ้าไม่เอามาเนี่ยไม่ต้องเอามาอ้างเลยจะไปไหนก็ไปไปไปขี้เกียจรอแล้วไม่รอไม่รู้มันละ โธ่พ่อแกให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยเร็วๆหน่อย
โธ่วัยรุ่นใจร้อนจังนะ เย็นๆดิ พ่อกำลังแกะอยู่นี่ไงอย่ามาใกล้นะตันไกลนั่นไงนั่นไงเกือบไปแล้วไง
ไหนพ่อดูดิให้ดูหน่อยดิสั่งมากี่ห่อเนี่ยฮะ โอ้โห2เลยเหรอพ่อโอ้โห
สั่ง2 ห่อเลยแหละคุ้มกว่าเยอะไงราคาสุดคุ้มเลย2 ห่อเนี่ย มันจะได้กินนานๆไง
ยี่ห้ออะไรนะพ่อฮะอร่อยจังนะเสือชอบนะเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะยี่ห้อเนี่ย
แพทเทเรียไงลูกเห็นเสือชอบไงสูตรเนี้ยก็เลยซื้อมาให้ประจำเลยเนี่ยสูตรนี้เขาดี ลดขนร่วงเพิ่มความงามของขน
โหพ่อจะบ่นอะไรนี่รีบแกะให้หน่อยดิหิวแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวดีวัยรุ่นเนี่ยใจร้อนจริงๆเนี่ยอ่ะกินกินให้หมดนะ
อร่อยจังพ่อ อร่อยมากๆเลยจุดเนี้ยงับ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 
ค่อยๆกินนะ เดี๋ยวติดคอตุยเลยนะ
รู้แล้วนะพ่ออย่าพูดพ่อกำลังกินอยู่เนี่ย อร่อยมากเลยพ่อสุดๆเลยเพื่อนๆถ้าจะกินแบบเสือกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับ